อันนี้ปลากระดิ่ง เนี่ยที่แต่มองแต่อะไร ลองแกล้งเลย โอ้พระอาทิตย์ขึ้นนะครับแต่ว่าผมสามารถที่จะเห็นดวงอาทิตย์ได้นะฮะ สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับกำลังจะออกเรือไปกับนายพรานนะครับนายพรานหาปลา พรานน้อยครับพรานน้อยวันนี้สิพาผมขึ้นเรือครับ เช้าๆเลยตอนแรกก็ว่าสิ ผมก็ว่าสิบไปอะนะ ฝนมันมาครับเขาว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนฝนที่มา คืนนี้ผมพักตรงนี้แหละครับ อุ่นไอดินครับ มาพักได้ครับแล้วก็มาเที่ยวเกาะไข่หัวเลาะด้านหน้านี้ครับมีเกาะ เกาะนี้เป็นเกาะของประเทศไทยนะครับให้เฮาสามารถที่จะขึ้นมาเบิ้งขึ้นมาหาปลาขึ้นมาพักเที่ยวนะครับ เป็นจุดเช็คอินประมาณนี้นะครับเป็นจุดท่องเที่ยว
ได้บ่จ้า แต่ก็เจ้าตกกันจะตาย
ฮ่าฮ่า โอ้นี่ไหลม่องครับอันนี้ไหลม่องครับนี่ไหลม่อง โอ้ เกาะใหญ่ตัวนี่ เดี๋ยวกำลังจะไปตรงเกาะไข่หัวเราะครับ เกาะที่มองออกมาแล้วมันคือเกาะนี้น้อยแต่ขี่เข้ามามันก็ นั่นก็ใหญ่อยู่ โอ้
ได้บ่อี
ผมมีเลยบ่
อ้าวคือว่าบ่มี อย่าลืมมาไหลอยู่บ่มื้อนี้ อย่าลืมมาไหลอยู่บ่
เอออ๋อ ไปครับ
ตำรวจเลย
เดี๋ยวเหยียบแผ่นดินกันครับอือหือ เกาะสายเอาเมื่อวานที่เจ้ามากลางนี่มองไหนครับเดินมองนี่วะ
ฮะ
มองนี่บ่วานอยู่กันนะ
ครับผู้มองนอนอยู่ผม
อ๋อ นอนไหนครับ
ครับ
อ๋อบุญนะอ๋อ
ครับครับ ก็จะบ่ได้ปลา
อู้
บ่มี
ดนตรีทั้งลาวตัวน่ะ
ครับแม่นแล้ว
คือเปิดดังแต่งานอย่างงานดองบ่ ไปทางไหน
นี่ป้าเจ้าอี โอ้ยังบ่ได้บ่
อืม
ระวังลื่นนะครับ
มันน้ำมันไหลตลอดเลยนะ
โอ้ยเรือลืมเอาเรือคือ
ไม่ไม่ อันอันอันล็อกเรือเด้อไอเด้อบไดมือเลย <laughs> ลืมล็อกเรือครับโอ้ผมพามาเบิ่งตรงนี้เป็นแคมป์อันนี้คือแคมป์ของคนหาป่าครับเขาหาป่ามาได้บางเทื่อเขากลับมาเอ็ดกิน แต่ถ้าช่วงกลางเย็นนะครับก็จะมีเอ่อคนมาเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวโอ้ นักท่องเที่ยวก็มา มาเล่น อันนี้เป็น เป็นม่องครับ ชาวบ้านตอนนี้เขาจะมีอาชีพหาปลากันทั้งหมดเลยนะครับกะไหลม่องกันป้าดน้ำเชียวนะครับ น้ำไหลนะไหลไปมาพักที่โฮมสเตย์นะครับอุ่นไอดินกะ นี่เลยครับเขามีบริการผ้าเรือนะครับนำเรือ นำเรือข้ามมา มาเที่ยวเกาะทราย <coughs> อันนี้เป็นของชาวบ้านไว้
ครับเป็นของชาวบ้านครับคือมาหาปูหาปลามานอนพักครับ
หาปลา อ๋อมาหาปลา ถ้าเจอถ้าจะมาเที่ยวกะ มองนั้นได้ปะ
ครับคือเหรียญน้ำดอนทรายนะครับ
ดอนทรายอ๋อดอนทรายยังนักเลยครับหาปลาครับตอนนี้
เกาะยายเนืองครับอันนี้
โอ้อันนี้
ดอนดอนยายเนือง
เฮ้ยยังกอดอนยังไง
หาดยายเนือง
หาดในเนือง หาดในเมือง
ยาย ยายเนือง
พอหาดยายเนืองหาดยายเนือง โอ้บรรยากาศดีมากเลย
ไหลจักรองเลยมองนะ
เดี๋ยว โอ้นี่
นี่ครับปลาเพิ่น
ได้สามตัวปลาปลายังก็ปลาปากปลา
สาม
หรือปลายังนี่
เพียน
โอ้ปลาตะเพียน <coughs> โอ้ย
ปลาเพาะใช่ละ
ปลาเพาะบ่
ตัวหนึ่งปลาเพาะ
อันนี้ปลาแม่น้ำโขง โอ้ พอจะสีคู่เสาเนาะ
ครับ
เสาเสานี่ก็ เรือ
เรือมหาปลาหลาย
เรือก็จะ แล่นไปแล่นมาแล่นไปแล่นมาอยู่หมานอยู่บ่ตามมันนี่
ภาคนี้เพิ่นเนี่ย
บ่มาก็มา
บ่โอฮากามาบ่
แม่น
อืม มาหาเจ้ามาหาคู่เสาเนาะคู่เสาก็มาเลย <laughs> มู่ป่ามันจะขึ้นทรงเสาบ่ครับ
แม่น
อืม
ครับช่วงแรง
คู่เสากับทรงแรงเนาะ
แม่น
เดี๋ยวมีเรือ ชาวบ้านหาปลานะครับ ไหลม่องบ่ไอ เป็นไหลม่องมา
ครับคุณไล่มองมานี่ครับในปลา
โอ้
คือปลาพอ ปลาหางแดง
<coughs> โอ้
ปลาย้อนหลังเขียว
ใส่ปลาย่อนโอ้นี่ปลาย่อนหลังเขียวนะครับปลาย่อนเนี่ย
ปลาย้อนหลังเขียว
ปลาย่อนหลังเขียวครับนี่หลังเขียวเลยครับนี่ ปลาย่อน
ระวังเงียงด้วยครับ
ครับ โอ้ปลาย่อนครับ
อันนี้ปลากระทิ่งครับตัวนี้ ปลาหลาด
ใส่ครับอันนี้อันนี้ปลากระทิ่ง
ครับ
เอาปลากระทิ่ง
ปลาหลาด
อืม
อันนี้ปลาเพาะ
อันนี้หลายรอบเดียวไว้
น่าจะดี น่าสิไล่รอบอยู่
ปลากระทิ่งเนาะอันนี้ปลานี่ปลา
อันนี้ปลากดครับตัว
ปลากดมานี่
นี่
ปลาข้าง
กด
ปลากด
<laughs> ตำมือเลยเนาะเงี้ย
ปลาแค่ <laughs> เมื่อกี้จับพิษกับต่ำมือกันแล้วครับ
เออ
ปลาแค่เนาะปลาแค่น้อยหมดนะ
ครับปลาแขน้อย
ปลาแค่น้อย
จะสิออกมองเลยปะ
อืม ขายมาอย่างไรครับนี่เอาไปกินบ่ โอ้เอาไปกิน
มากินแนว
โอ้เก่งเนาะเจ้า
สายาเล่าเดชได้ด่วน
โอ้สุดยอดเลย
หาปลา
ครับเรือหาปลาครับ เออหาคู่เสานายเนาะหาคู่เสา บริเวณบริเวณนี้เขาเอิ้นว่าเป็นบริเวณดอนแก่งเนาะแก่ง แก่งอย่างคือเขานี้ เป็นดอนเนาะเป็นดอนซื้อเนาะเลื่อยไปหน่อยเป็นแก่งกระเบาครับแก่งกระเบาหินลายครับหินลายป่ามันมักอยู่ก็เลยพากันมาตั้งเอ่อนี่ ตูบจีที่อยู่เกือบคูมองเลยครับแต่เป็นของไทยเด้อครับเป็นของไทยทั้งนี้ เป็นของไทย เขาใครไหลอีกวะ ไหลอีกเนาะอู้สุดยอดเจ้า เดี๋ยวยังไง เอ่อพี่น้อยนะครับเพิ่นจะพาผมไปเบิ้งบริเวณที่เขาหาปลากันนะครับกับช่วงช่วงนี้แหละช่วงเวลาที่เขาหาปลาก็คือช่วงเสาร์นะครับได้มีโอกาสตื่นมาช่วงประมาณหกโมงนี้อากาศก็ดีแล้วก็ได้นั่งเรือไปเบิ้งชาวบ้านหาปลานะครับกับอาชีพแถวนี้ก็ถือได้ว่า หาง่ายมากๆเลยนะครับปลาออกมาหาเงินห้าร้อยหกร้อย พันหนึ่งลงมาเลยครับกลางแม่น้ำโขงก็สามารถที่จะเอ่อมีรายได้แล้วนะฮะ ไปเดี๋ยวไปจักหน่อย เฮาบ่ข้ามไปฝั่งลาวแน่นอนนะครับเพราะว่าเฮาอยู่ในเขตของพื้นที่ของประเทศไทยนะฮะ แหมคือมีแต่มองไงล่ะบัดนี้ <laughs> ได้บ่อ้าย คือมีแต่มองนะ
ไหลสัตว์เดียวเหรอ อ๋อไหลสัตว์เดียว ไหลมองสิบหก
โอ้
เซน
โหมองใหญ่ตัวนี้
ครับมองใหญ่ก็ได้ตัวใหญ่
เออ
ได้ยักตู้อะไรมาเนี่ยนะ
มาฮอดแล้ว เดี๋ยวฮะสีได้เบิ่งปลาตัวใหญ่ <laughs> อาจจะได้เห็นปลาตัวใหญ่สักสักตัวแล้ววะ บ่มีเลยบ่
บ่ได้วะ นี่ครับปลาตัว
<laughs> มีแต่
ใหญ่ยังบ่ได้
ตัวตัวใหญ่โมได้เนาะ มามาเบิ่งก่อนครับ
ขออนุญาตถ่ายทำเลยนะ
เบิ่งป่าครับมื้อนี้มาเบิ่งป่าบริเวณ หือโอ้ ปลาปลายังไงเนี่ย
อันนี้ปลาสกางครับ
ปลาสกาง
ปลาเพียนอ่า
ปลาสกางโอ้ก็มีอยู่นะครับ
นี่ครับอันนี้ปลาบาน
โอ้
ปลาบานหรือปลาโจกขาว
โอ้ปลาปลาโจกขาวบักใหญ่นึงครับตัวใหญ่ฮะเลย โอ้ ประมาณโลกว่าแล้วตัวนะ
เกือบสองโลเลย
เกือบสองโลวะ
อืมทางนั้นก็มีได้ครับ
โอ้ ก็ได้อยู่ครับ
พอได้อยู่
เข้าไปขายเบอร์
เขาจะเอาไปกินแน่ขายแน่ครับ
กินเนี่ยขายแน่เนาะ ขายดีกว่าเพราะว่าหาได้คู่มือเนาะ อยากอยากได้เงิน อยากได้เงิน เอ่อห้าร้อยพันหนึ่งกะเนี่ยขี่เรือออกมาครับขี่เรือออกมากลางแม่น้ำโขงกะได้เงินละ
นอนอยู่เฮือนบ่ได้เด้
นอนยืนบ่ได้ครับ
บ่ได้เลย
แมนมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของเฮานำอู้พุ่นน่ะ
ไม่ท้องตาเลยตาดำ
โอ้ใครได้แต่มื้อนี้
มื้อนี้มันบ่แดดบ่ได้เนาะ
เอ้ยมื้อนี้บ่แดดเนาะปกติแดดมาแล้วนี่ แม่นบ่โอ้ยสมพ่อแล้ว
มันบ่ฮ้อน
ปกติปกติป่ามันสิขึ้นแต่อ้ายเพิ่นว่าพายุมันสิมาป่ามันก็เลยบ่ขึ้นมาเนาะ อู้ดูคุณนะครับ เห็นมองน้ำไหลเลยฮะไหล ไหลแห้งนะคุณน่ะ น่าจะเป็นแก่งเท่านั้นเป็นแก่งมันตื้นมันก็เลยไหลแห้งครับ
ตรงนี้เขาเอิ้นดอนสองค้อนครับตรงนี้
อ๋อดอนสองค้อน ตัวนี้คือดอนสองค้อนอันนั้นก็รีสอร์ทบ่เนี่ยหรือว่าเฮือนคน
เป็นบ้านครับ
โอ้เป็นบ้าน เป็นดอนครับมองนี้เป็นดอนสองค้อน โอ้โอ้โอ้ <laughs> อ๋อไปได้อยู่ เดี๋ยวออกจากดอนตรงนี้ก่อนครับดอนเอ่อแพร่ป่าครับตรงนี้ กะชาวบ้านหาปลากะเอาเชือกมาร่วมกันตรงนี้ครับเสร็จแล้วก็เอาไปขายเอาไปกินเอาไปขายนะฮะ เดี๋ยว พี่น้อยจะพาผมไปบริเวณเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อทำแค เอาไปเบิ่งทำแคกันครับ เป็นทำโอ้สิไปได้อยู่บ่ขึ้นน้อยแฮะล่ะ เข้าร่องนี้เลยบ่
ใช่
โอ้
ต้องเห็นหน้าครับ
ต้องเสี้ยนนี่หลีได้นี่ ซ้ายขวากับหินโอ้ย <laughs> สุดยอด ต้องเซียนครับต้องเซียนครับจนครับจนชินละ โอ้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  เป็นของไทย อ๋อมันเป็นอยู่ในประเทศไทยเนาะ จุดนี้ก็เป็นจุดแคมป์คือกันครับแคมป์ของ เขาหาป่าเนาะไอ้ หาป่าแล้วก็มาเข้าเลยบ่ จึก อุ้ยอันนี้หินตัวนี้ <laughs> อันนี้หินคักๆเลยครับ
ได้บ่ผู้ช่วย ฮะ
บ่มีบ่มันนี้
บ่ได้บ่
บ่ทันได้เออ
ยังบ่ได้
แต่เมื่อวานได้อยู่ไว้
ครับ
มื้อนี้มันมีแดดเนาะ
ครับบ่มีเลย
บ่มีแดดก็เลยแห้วเลยเฮา
จะปลาเบ็ดเพิ่นนั่นแหละในเหือถ่ายกว่า
อืม
ใส่
โอ้
ซื้อเขาซื้อเขา ซื้อไปเสีย
ซื้อเอา <laughs> บ่ซื้อแล้วอยู่กลางแม่น้ำโขงบ่ได้ซื้อแล้วเนี่ยป้าด
ปลา ปลาซื้อเบ็ดเพิ่น
อันนี้ถือเบ็ด
ครับปลาเบ็ดปลาย้อนลังเขียว
ปลายอนลังเขียวเนาะ
ปลาเคาะครับ อืมหมานอะไรวะ
ปลายอนปลายอนนี่ก็โลหลายร้อยได้
บ้านนี้เพื่อออกวัน
โลละสามร้อยสี่ร้อยพุ่นเหรอ
อ๋อ
แต่ปลานางนี่บ่ค่อยเห็นเนาะ ยากอยู่เด้เนาะ
ไอ้ไอ้เพิ่นไปน้ำนี่เด้อ
<laughs> ยากอยู่เนาะปลานางเนาะหายาก
ฮะ
แม่นค่อยนี่แหละ
โอ้บ่เป็นหยังดอกนั่งให้เรานั่งถ่าย
ค่อยไปทางลาวพุ่นละครับ โอ้ เจ เอฟซี
ไอ้สิไปน้ำเล่าอยู่บ่
ครับเจเอฟซี แล้ว
เจ้าสิไปน้ำเพิ่นอยู่บ่ไปเบิ่งวิธีการตกหม้อง
ไปไหนครับ
นี่ไปลำนี่
ทางไหน โอ้โอ้โอ้สิยากเล่าก็ยากดอกครับ
บ่
ครับ
เรือน้อยบ่
ย่านปีนไปก็ย่านปีน
เออถ้าถ้าไปลำไง
เอาไว้เถือหลังอันนี้ยังมาเบิ่งเล่านี่ก็พอแล้วครับ
เรือลำน้อย
ย่าน ย่านเฮาผ้าย่านเฮาย่านคอยเนี่ยผ้าผ้าเจ้าปีน <laughs> เพราะว่า เคยไปแต่ผู้เดียวเออไหลมองกับไหลผู้เดียวนะครับ
อันนี้คือทำทำแค่น้อยครับตรงนี้
โอ้ลายลาย โอ้บ่
ครับ
อ๋อนี่คือเอิ้นทำแค่บ่ครับนี่ฮอดแล้วบ่
ครับทำแค่น้อยครับ
มันเป็นมันเป็นยังไงมันเป็นถ้ำป่าว่ายังไง
ครับเป็นทำป้าผู้ทำมันจะอยู่นะผมครับ
โอ้ผมไปเบิ่ง บ่ครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งหมดเทื่อกันก่อนครับ
ภาษาป่า มีห้อม โอ้ยฮะอ๋อนี่นี่เป็นยังสิ
เหมือนเหมือนอันสามพันโบกเนาะ
ย่ำ คือสามพันโบกแต่ว่าน้ำมานี่น้ำขึ้นไหมเนาะครับนี่ขึ้นเต็มนี่เลย
ครับรวมหมดเลยครับ
เฮาจะเห็นเฉพาะสวง สวงหน้าแรงเท่านั้นนะครับ หน้าแหงได้บ่ตา โอ้ฮากามา คือบ่หมานกันจะคนในนอกบัดนี้เนาะ อ๋อบงนี่บอกเอินทำนะครับ
บ่บ่พวกพวกหินสงบสงเอง
อ๋อพุ่นบ่ อ๋อเป็นก้อนหินก้อนหินน่ะ
มันบ่แม่นก็คล้ายๆเป็นหินเงือบหินเงือบปานนี้นะ
อืม คล้ายๆสามพันโบก
โอ้มองใหม่วะนี่นะ
อ๋อ อันนี้คือบริเวณทำแค
ทำแค่น้อยครับ
ทำแคน้อยเขาคือตั้งทำแคมันมีแคมันอยู่บ่ตะกี้ หึ
นี่ครับสมัยแต่พุทธ
บ่
แต่พ่อแต่แม่
โอ้น่าจะมีน่าจะมีแคเนาะแคแคขึ้นมาแล้วก็มานั่ง
เคยเห็น
อาปะแถวนี้ <laughs> น่าจะมี เดี๋ยวจะเข้าซองแคบ ซองแคบๆนะครับตรงนี้ก็เป็น ถ้ำแคนะครับในบริเวณตรงถ้ำแค บอกว่าเรื่องเราตะกี้ตะก้อนที่เอิ้นว่าถ้ำแคนี่ก็คือน่าจะมีแคนะครับมาตะแดดแถวนี้สมัยตะกี้นะครับ แคขึ้นมานอนเต็มหลายนะครับแคหลายตะกี้ เดี๋ยวนี้กับโบมี่แล้วครับเฮไปเบิดแล้วนะฮะ
ไม่ใช่เขาเนี่ยระวังหัวนะครับเด้อ
เขาใส่
ระวังเด้อ
อ๋อเขานี่บ่
ว่าเขาเนี่ย
โอ้ ที่จีเสียวแท้ละปะนี่ <laughs> เออ โอ้ เออจุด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  ฮ่อ โอ้โห มันเป็นยังไงครับมองนี่
เขาเอิ้นทำแค่น้อยครับ
อ๋อมองนี่แค่แค่น้อยวะ
ครับทำแค่น้อย
เฮาเฮาจะขึ้น
กลายเป็นเป็นหินสงบสงก้
โอ
หินลอกหลืบ
ที่ขึ้นไปบ่
ครับขึ้นนะขึ้น
อ๋อขึ้นมันบ่
ขึ้นขึ้นครับ ที่ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนั่นนะ
โอ้ เรือเฮาสิบ่เฮียบ่
บอกว่าเออผมมักอะไร
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยสี่สี่สี่ จักหน่อย อึบ อึบโอ้ยจับไว้จับไว้ ครับผมมา เอาขึ้นมาก่อนนะ อู้ขาดขนาดเลย เอื้นว่าทำแค่
ขึ้นมา เออ
โอ้ขึ้นมองเนี่ยเนาะ อึบโอ้คนเขาก็มาคู่มือเยอะเนาะโอ้ โอ้พอแล้วครับนี่คือบริเวณถ้ำแค่
แค่น้อย
ขี่ขี่เรือเข้ามา ขี่เรือเข้ามามุด มุดตัวนี้เข้ามาก็เห็นบรรยากาศนี้ครับ เป็นโคตรหินครับ เป็นโคตรหินเนาะไอ้เนาะ
ครับเป็นโขดหิน
ไม่ถ้าช่วงหน้าน้ำนี่ยังไงท่วมบ่
คือถ่วมหมดเลยครับ
โอ้หน้าน้ำเขาสิบ่เห็นเลยตรงนี้
ช่วงเขาพรรษา
อืม ช่วงน้ำไหลๆก็เรียบร้อยเลยครับ
ถ่วมมิดเลย
อืม
ทุกสองฝั่งเลยตัวนี้
ครับ
ตัวนั้นก็ถ่วมเหมือนกัน
อันนั้นคือกันอ๋อ เป็นหิน
ตัวนั้นก็เป็นซื้อเดียวกันครับ
แค่กันทำแค่กัน ทำแค่ครับ ว่ามาไกลเล่าครับเนี่ย อีกนิดนึงก็ฮอดแล้ว มาจากฝั่งไทยบุครับ ครับฝั่งไทย ทางนี้เป็นทางสวรรณเขตครับทางแขวงสวรรณเขต ก็อีกนิดนึงนะครับแสดงว่ามาอยู่กลางแม่น้ำโขงพอดีก็เป็นบ่อนที่ชาวบ้านหาปลากันนะครับ ชาวบ้านหาปูหาปลากันก็แถวนี้แหละครับ ได้ได้ปะวันนี้ก็ ออกจากตรงนี้ครับ จะได้มีโอกาสมาบริเวณนี้นะครับเอิ้นว่าจุดถ้ำแค่ก็เป็นมาเที่ยวได้ครับนี่นี่นี่กระเรือลำนี้แหละจะพาเที่ยวนี่ครับ นะมาพักอยู่อุ่นไอดินนะครับก็บอกว่ามาได้เลยนะฮะ
โอ้ห้างนก
เที่ยว หืมทางนกงามครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เอ่อ เป็นสถานที่ก็มาเที่ยวก็ได้ครับเด็กน้อยส่วนมากเขากับผู้แซ่ผู้สาวเขาจะมาโดดน้ำตรงนี้แหละ แลนโดดน้ำตรงนี้แสน้ำเชี่ยวครับ กะบริเวณนี้ถือได้ว่าเอ่อแก้งหลายอยู่เลยนะครับเลยจะแก้งกระเบามาเล็กน้อยบ้านสองคอนตรงบริเวณวัดคริสต์นะครับวัดคริสต์ สองคอนก็เป็นวัดที่ใหญ่มากๆคือกันนะครับก็มีชื่อเสียงในจังหวัดมุกดาหารคือกัน ก็สามารถที่จะนั่งเรือนะครับชมบรรยากาศนะครับแล้วก็มาเบิ่งวิถีชีวิตชาวบ้านแถวนี้หาป่านะครับผมก็มีโอกาสมาจุดนี้ก็ถือได้ว่าสุดยอดเลยนะครับได้มาเห็นเขาหาปลากันบริเวณแม่น้ำโขงที่ใหญ่มากนะครับแม่น้ำโขงนี่แบบน้ำไหลหลีเลยครับผมว่าจากฝั่งไทยมาฝั่งลาวประมาณเกือบสองโลกิโลกว่าไปกิโลครึ่งไปผมว่า แล้วก็น้ำก็เชี่ยวมากนะครับน้ำเชี่ยวอีหลีเลย ครับมาอีกจุดหนึ่งครับน้ำโคตรไหลแห้งเลยเพราะป่านน้ำตกเลยครับเนี่ยเนี่ยปาดสมพ่อนะเขาเอิ้นแกงกระเบาครับ น้ำไหลพูดอ่ะ โห เสียวเสียว โอ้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 เรียบร้อยเลย
ได้ก็ครับป้าได้อยู่บ่
มีปลาอยู่บ่
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เบิ่งแน่เบิ่งแน่จะสิไป
ถึงแล้ว ปาด โอ้ น้ำไหม ลงไปนี่เลยเลยเฮลิส
ไปเบิ่งแน่
เฮแวบเลยเนี่ย
วะ เบิ่งป้า มันกินซื่อๆ
ตอนนี้อยู่เกาะกลางนะครับ
โอ้ได้หลายเนาะ
แก้งกระเบาฮะ
โอ้ ฮะ วะ เขามาลินในนี่ได้อยู่บ่ บ่
อืม
โอ้เนาะ อ๋อ
บ่ค่อยได้ไว้
บ่ครับบ่ครับล้านน้อยเสียไป
บ่โอ้
ไปทั้งโตเจ้านี่ก็ได้
บ่ได้ตัว
มาเรียนมาเที่ยวยามมื้อเช้า
โอ้น้ำไหลแห้งเลยโอ้เราก็เก่งนะ
อ่า
ป้า
ครับ อ๋อ หินที่กาด
อ๋ออันนี้คือ
เป็นกาด เขาเอิ้นหินสูง
หินสูง
ครับ คือเป็นหินสูง
อืม
เป็นเขาเอิ้นเป็นหินสูง
โอ้เจ้าเนี่ยเจ้าก็มาเล่นดูนะฮะนี่เนาะทรง
ครับมา ปีนี้อันนั้น ยังบ่มาครับที่มาเป็นคนแรกเลยพามาคือมาคนเดียวสิพามาง่ายนะครับ
อืม อ๋อครับ
ตามมาหลายๆคนเนี่ย
บ่บ่คือบ่คือ
ก็คือแบบว่า
<laughs> มันเสียวน้ำ
เดี๋ยวนะครับ
ยัน ผ้าเขามาทิมแคว
อ่านั่นแหละเป็นหินเป็นหินที่กากเขาเอิ้นหินสูงจุด
<laughs> เออ โอ้ หินสูงเนาะ
จุดที่สวยที่สุดเลยครับแน่ระหว่างกันแกงกระเบาไทยครับแกงกระเบาลาวครับ
อืม โอ้ทางพุ้นเป็นแก้งกระเบาเล่า
ครับ แต่นี่ลาวนี่ไทยครับ
โอ้งามงาม
นั่นเลย
โอ้บ่ได้เอาโดรนมา
โอ้ยเนาะเสียดายเลย
แต่ละงามครับงามครับบรรยากาศดีมากๆเลยโอ้ เป็นสร้างน้ำตรงนี้
ธรรมชาติตกแต่งมาทั้งนั้นเลย
<laughs> โอ้โห สุดยอดเลยครับ ทางนี้เป็นแก้งกระเบาทางสปปลาวครับแก้งกระเบาลาว กะเขาก็มีแก้งกระเบาเพื่อน ทางพี่ก็ข้ามไปกะแก้งกระเบาไทยครับฟังนี้ แก้งกระเบาไทย
มีพญานาคนั่นไง
มีพญานาคนำอันนั้นคือแก่งกระเบาเด้อบางนั้นครับคือแก่งกระเบาครับ กะงดงามมากๆเลยนะครับกะขอบคุณพี่น้อยหลายๆนะครับไอ้น้อย
ไอ้น้อย
แอร์น้อยแอร์น้อยครับที่เป็น เอ่อคนนำผมมาเบิ้งนะครับแก่งกระเบาแล้วก็วิถีชีวิตของชาวบ้านกำลังหาป่ากันเลยช่วงเช้าๆนะครับกะแฮะแกะแฮะแกะแค่ขี้หูขี้ตาตื่นมาเอ้าจังใดก็ได้มาแล้วก็ต้องมาที่นี้นะครับบริเวณแก่งกระเบาให้ได้นะครับแล้วก็เบิ้งเกาะต่างๆบอกไว้ก็ว่าแถวนี้นะครับเกาะแก่งหลายมากๆเลยแล้วก็ป่ากะหลายน้ำนะครับ แก่งกระเบานะคุณเนาะ แก่งกระเบา
กรอบกับแสงแดดนะ
แมนแมน สุดยอด อืมน้ำ ไหลเป็นตะยานเนาะ <laughs> โอ้โอ้จับเรือไว้ได้
ขึ้นเลยครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ลึกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาล็อกไปเด้อเดี๋ยวสิขึ้นเด้อ อ่ะเอาเจ้าไปก่อน คือเป็นแต่เสียวไว้ล่ะ <laughs> ว่า โอ้ โอ้ ไป ว้า โอ้ย คือเป็นตะยานโพดเว้ย <laughs> น้ำมันไหลเชี่ยวมาครับน้ำมันไหลแห้งอีหลี ไปเดี๋ยววนเข้า เข้าเอ่อ ทางพุ้นครับทางบริเวณแก้งกระเป๋าฮะ ขอบขอบ ที่เพิ่นจะผ้านี่ครับขี่เขานี่เลย ป้าสุดยอดใช่ปะ โอ้ โอ้เป็นคืนเลยไหม เรือพายนี่จบ ลองแก้งเลยเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ ต้องชำนาญนี่หลีครับขี่เรืออยู่นี่ ต้องคนพื้นในพื้นที่อีหลีที่จะขี่ยังสีได้ว่าท่านน่ะส้นโคตรหินเรือพลิกอ๋อเรียบร้อยเลยครับจักจะไปอยู่มั่งไหน นี่นี่นี่ก็น่าจะขี่ผ่านจุดนี้ไปฮะ อันนี้เป็นแก้งนะครับนี่เป็นแก้งแล้วชาวบ้านเอาเอาตุ้มมาอย่างมาดักป่าอยู่นี่เต็มเลยนี่ครับ เขาหาปลากันยังซี่เลย โอ้ โอ้เบิ่งน้ำครับว้า โอ้น้ำพุด อ่ะเดี๋ยวผมจะให้รู้จักกับเจ้าของอุ่นไอดินนะครับสวัสดีครับลุงชูนะครับลุงชูโอ้
สวัสดีครับ
นอนสบายมากนะครับอากาศก็ดีครับถือได้ว่าเออ
ครับ ลมเย็นเนาะเมื่อคืนนี้
แล้วก็บรรยากาศนี่ผมบอกไว้ว่าหาหายากครับจังซีครับบรรยากาศจังซีแล้วก็มีเกาะขายหัวเราะอยู่ด้านหน้า
แล้วไปไปไหนครับไปเลาะไปเลาะขี่เรือไปเลาะนี่
เนาะ โอ้สุดยอดเลยครับเมื่อกี้บรรยากาศดีมากครับที่บ้าน
ไปฮอดไปฮอดใส่
ไปฮอดเอ่อแก้งกระเบาครับ
โอ
แก้งก้ระเบา
แสดงว่าแสดงว่าแต่กงผมนี่พาพาเลาะทั่วเลยหมดเลย
กะ ครับครับเอาจังซี ไผเดินทางมาที่บ้านสองคอนเนาะไอเนาะ
ครับ
บริเวณเลยแก้งกระบอกมาหน่อยนึงกะสามารถที่จะมาพักอยู่ที่อุ่นไอดินได้เนาะเบอร์โทรอย่างเงี้ยเขาจะจอง
ครับผม เบอร์ศูนย์แปดแปดครับห้าหกสามเก้าสามสองห้าครับ
อ่ามาพักได้ครับรับรองเลยว่าอยู่นี้เขามีให้เช่าเรือเนาะ
มีครับ
มีให้เช่าเรือแล้วก็พาไปเล่นเกาะไข่หัวเราะเมื่อกี้นี่แหละครับ
สสแกนทิ้งไว้เลยก็ได้ครับ
อ่ะเอาสแกนทิ้งอุ้ยใครนี่มาได้ไงเนี่ยเออมาได้ไงครับเนี่ย
ช่วยช่วยกันมาทำมาหากิน
อ่า
สแกนไว้เลยเนี่ย
ก็
แคปไปเลย
ยับไปเลยอันนี้พี่วุฒิครับ
ได้ ได้เบียร์สองขวดเลยช่วยเลย
<laughs> ต้องช่วยกันนะครับต้องช่วยกัน
เมื่อเมื่อคืนหนักหนักไปหน่อยนะ
เออ
หนักหนักกันทุกคนครับเมื่อคืนนี้
เอ้านี่ไงใครจะกินข้าวพอดีเลยเปิ้ล
ก็ อ้าวข้าวมาพอดีเลย แล้วกลับกลับวันนี้หรือเปล่าครับเนี่ยกลับวันนี้เลยเนาะเดี๋ยวเลาะไปหา หาเมียทางโน้น <laughs> ไปทางอุเทนนะ
ไปเท้าเทนกัน ป้าขายยังไงครับ
เอาครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ครับมื้อนี้ผมพามาเที่ยวที่เอ่อ เอ่อบ้านสองคอนนะครับบริเวณริมแม่น้ำโขงจังหวัดมุกดาหารนะครับ